ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งต้องถือว่าวันนี้เป็นประเด็นใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าคุณธาริตเพ็งดิตร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยปูกระแสมา
อืม
สองสาม วันแล้วว่าจะเปิดจะเปิดท่อน้ำเลี้ยง
เปิดรายชื่อ
เปิดรายชื่อท่อน้ำเลี้ยงร้อยกว่าคนนะกลุ่มธุรกิจทั้งเป็นนิติบุคคลทั้งเป็น
อืม อืม
บุคคลธรรมดา
ค่ะ
ที่เขาให้เงินสนับสนุนการชุมนุมของกปปส ปรากฏว่าวันนี้มีไหมคุณจิตดี เปิดหรือยัง
ค่ะ วันนี้ก็ยังนะเลื่อนไปก่อน
เลื่อนไปก่อนนะโดนโรคเลื่อนคุณธาริตแกไม่ว่างหรือเปล่าแกไปจับไอ้ซีดีโป๊
ขอเลื่อนเปิดรายชื่อไปก่อน อ่า เอาไปตรวจสอบ
อะไรแถว ของถมอ่ะแกชอบเออตอนนั้นอ่ะ
นั่นแหละ เออ แล้วยังไงเราก็ยังบอกเหตุผลด้วยนะคะ ว่าที่เลื่อนก็เพราะว่าเดี๋ยวขอไป เอ่อ ตรวจสอบรายชื่อให้ให้รอบคอบก่อน
ให้รอบคอบก่อนแล้วคุณ ให้ข่าวมาทำไมล่ะใช่ไหมครับ
อืมบอกว่าจะเปิดเผยวันนี้
ก็สรุปว่ายังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการทีนี้มันก็มีข่าวมาจากทางพรรคเพื่อไทยนะครับสื่อเขาก็อ้างแหล่งข่าวระดับสูงจากพรรคเพื่อไทยบอกว่าจริงๆแล้วในกรณีที่ออกมาจะมาเปิดเผยรายชื่อนักธุรกิจหรือประชาชนที่
อืม เลื่อนไปก่อน ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกปปสเนี่ย พรรคเพื่อไทยเขาไม่เห็นด้วยเลยแล้วเขาก็เบรกนะ
อืม
ไม่อยากให้คุณเฉลิมทำแบบนี้แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องระหว่างคุณเฉลิมกับคุณธาริตเนี่ยทำกันเองสองคนพรรคเพื่อไทยไม่เกี่ยว
อืม ค่ะ
นะครับโดยสื่อเขาก็บอกว่าในการหารือระหว่างแกนนำพรรคหลายครั้งเนี่ยก็ได้มีการหยิบยกเรื่องการทำหน้าที่ของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผอ.ศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือว่าศรสเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าเอ๊ะทำงานเหมาะสมแค่ไหน เนื่องจากหลายๆเรื่องเนี่ยเป็นการตัดสินใจของคุณเฉลิมโดยไม่ปรึกษาหารือกับคนในรัฐบาลเลย
ค่ะ
นะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุว่าจะเปิดเผยรายชื่อเอกชนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงม็อบกปปสเนี่ย ก็เป็นการตัดสินใจของคุณเฉลิมกับนายธาริตเพ็งดิตไม่เกี่ยวกับรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยอันนี้กันไว้เลย
อืม
การออกนอกระบบเลยนะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นการแค่จะปรามเท่านั้นเองขู่ๆแต่ทำไปทำมานี่แหมจะเอาเอาจริงเอาจังซึ่งบริษัทเอกชนหลายแห่งเขาก็ร้องเรียนมาทางผู้ใหญ่ในพรรค
อืม
ว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกนะครับจึงมีผู้ใหญ่โทรไปเตือนไม่ให้ไปละเมิดสิทธิเอกชนให้ยุติเรื่องเปิดชื่อบริษัทเอกชนเพราะจะกลายเป็นผลเสียต่อรัฐบาลมากกว่าพูดง่ายๆว่าถ้าเปิดออกมาจริงๆจังๆปุ๊บเนี่ย
อืม
เป็นการผลักเขาไปสู่เป็นแนวร่วมของกปปสโดยปริยายเลยใช่ไหมครับ
อื ม ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถ้า ทำไม่ดีนะคะ ก็คงจะเป็นอย่างที่คุณปรเมศว่านะคะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณผู้ชมคะ มีการออกมาเปิดเผยนะคะ รายชื่อ ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ยี่สิบสอง ใน หนึ่งร้อยสามสิบหก รายชื่อที่ศรสเขาอ้างว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกปปส
อ่า ครับ
ก็มี
ก็คือมีข่าวรั่วออกมานักข่าวก็แหมเก่งจังเลยไปเจาะไปคุยได้เอกสารมีรายชื่อเรียบร้อย
มีข่าวรั่วออกมานะ อืม ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
ยกตัวอย่างหน่อยแล้วกันนะคะ ที่ศรสจะเรียกอาจจะเรียกต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าเป็นกระแสข่าวเนี่ยนะคะ
อ่า
ว่ามีการเรียกอาจจะมีการเรียก ยี่สิบสอง รายชื่อ ท่อน้ำเลี้ยงกปปสค่ะ ก็คืออย่างเช่น บริษัทสหพัฒน์เนี่ยฮะ สหพัฒน์พิบูลจำกัดมหาชน
อ่า
บุญรอดบริวเวอรี่ ไทยเบเวอเรจนะคะ ยาคูนะ กาแฟเขาช่อง โรงแรมดุสิตธานีนะคะ กลุ่มโรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าเกสรพลาซ่า รวมไปถึงสยามพารากอน คิงพาวเวอร์
ไทยน้ำทิพย์
เมืองไทยประกันชีวิตนะคะไทยน้ำทิพย์กลุ่มมิตรผล
อ่า
กลุ่มวังขนาย โรงแรมริเวอร์ไซด์กรุงเทพ
อ่านี้ในส่วนของ
โอ้อันนี้นิติบุคคลนะคะ
บุคคลธรรมดานะครับก็มีเช่นนายชุมพลสุขสายอันนี้เป็นนายอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานีบุคคลในตระกูลอยู่วิทยาเจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดงหรือและก็เรดบูลที่รู้จักกันดีนะครับนายประมวลสุทธิวงศ์ประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ บริษัทปูนซีเมนต์ไทย
อืม
แล้วก็ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยนะคุณประมวลเป็นหมดเลยคุณหญิงกัลยาโสพลพานิชอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์อันนี้ก็จะไปโยงกับธนาคารกรุงเทพนะคุณนวลพันธ์ล่ำซำกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันภัยอดีตผู้ช่วยเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์
อืม ค่ะ อืม
คุณทยาทีปสุวรรณผู้บริหารโรงเรียนศรีวิกร แล้วก็คุณณัฐพลทีปสุวรรณคุณอิสระว่องกุศลกิจนะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญก็คือ คนเขางงกันมากเลย คุณศักดิ์ชัยกายบรรณาธิการนิตยสารลิฟอ่าคุณ
อ๋อบกลิปส์ อันนี้ก็ไปร่วมการชุมนุมกับ
คุณศักดิ์ชัยเนี่ยเขาเขาไม่แอบเลย
กปปส ใช่ชัดเจนค่ะ
เขาไปทำเสื้อไปออกแบบเสื้อออกแบบหนังสืออะไรสวยๆเอาขายแล้วก็หาทุนให้กับกปปส
อืม ค่ะ อืม
วันนี้รายชื่อเหล่านี้แหละครับกำนันสุเทพก็หยิบไปพูดบนเวทีแล้วก็บอกว่า รายชื่อที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยมาบริจาคเงินให้กปปสเลยแม้แต่บาทเดียว
อืม
เออนะยกเว้นคุณศักดิ์ชัยกายเนี่ยที่มาทำเสื้อทำเสื้อสกรีนสวยๆให้
เอ๊ะไม่นับรวมกับพวกเหล่าดาราศิลปินนักร้องที่เขามาร่วมเปิดหมวกแล้วก็ร่วมทำเสื้อทำอะไรเหมือนกันนะ
ฮะ
จะมีหรือเปล่า
นั่นน่ะสิอาจจะมีล็อตสองหรือสุดท้ายเนี่ยคุณธาริศอาจจะแหยงไปแล้วไม่กล้าเปิดออกมานะครับเพราะว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยการบริจาคการต่างๆมันก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนที่เขาจะแสดงออกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ที่เปิดเผยชื่อมาทั้งหมดถ้าคุณไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะโดนฟ้องกลับ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะก็เสี่ยงโดนฟ้องกลับก็ถึงจะต้องขอไปขอเลื่อนไปก่อนเนี่ยขอไปตรวจดูอีกครั้งหนึ่งให้รอบคอบ
นะฮะ อ่าแล้วก็ไม่วายนะครับวันนี้กำนันสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย
อ่า ค่ะ
ก็ขึ้นเวทีเลยมีเป็นไฮไลท์ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับพออ่านรายชื่อยี่สิบสองรายชื่อนี้เสร็จเนี่ยกำนันสุเทพก็ย้ำอย่างที่เราบอกไปแล้วว่าไม่เคยบริจาคเกินแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับบรรดารายชื่อเหล่านี้ถ้าอยากจะมาบริจาคเนี่ยวันพรุ่งนี้มาเลยยินดีต้อนรับนะครับเอาลองไปฟังเสียงกำนันดูนะฮะ
อืม อืม
ศรส ของด็อกเตอร์เฉลิม ได้เผยแล้ว ว่ารายชื่อหนึ่งร้อยสามสิบหกคน ที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงของมวลมหาประชาชนมีใครบ้าง เวรละสิตานี้ ยี่สิบสองรายชื่อล็อตแรก ที่ศรส ของด็อกเตอร์เฉลิมคนที่โง่ที่สุดในประเทศไทยบอกว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงของม็อบกำนัน <laughs> โอ้โห มี บริษัทสหพัฒน์ มีเบียร์สิงห์ มีเบียร์ช้าง มียาคู มีกาแฟเขาช่อง มีโรงแรมดุสิตธานี มีโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล มีห้างเกสร พารากอน คิงพาวเวอร์ เมืองไทยประกันชีวิต ไทยน้ำทิพย์ บริษัทน้ำตาลมิตรผลวังขนาย กระทิงแดง แล้วก็รวม นวลพันธ์ นวลพันธ์ แล้วก็ ทยา ภรรยาของท่าน ณัฐพล แล้วก็มีคุณศักดิ์ชัยกาย <laughs> โรงแรมริเวอร์ไซด์กรุงเทพ โอ้ มีนายชุมพลสุขใสนายอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีนายประมลสุธีวงศ์ซึ่งเป็นผู้ประกาศตัวเป็นผู้นำต่อต้านคอร์รัปชันของประเทศไทย มีคุณหญิงกัลยาโสพลพาณิชย์ คุณนวลพันธ์ที่ผมพูดนั่นคือคุณนวลพันธ์ล่ำซำกรรมการผู้จัดการบริษัทเมืองไทยประกันภัย มีนายอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการกลุ่มน้ำตาลมิตรผล ที่น่าสงสารมากครับ ประกาศชื่อว่าคนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงของเราคนหนึ่งคือนายเฉลียวอยู่วิทยาเจ้าของกระทิงแดง พี่น้องทั้งหลายครับ คุณเฉลียวอยู่วิทยาเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมแล้วที่ผมบอกว่าด็อกเตอร์เฉลิมเป็นด็อกเตอร์ที่โง่ที่สุดในประเทศไทย และด้วยเกียรติของลูกเสือพี่น้องครับ ชื่อทั้งหมดที่มันประกาศนี้ไม่เคยให้เงินเราเลยสักบาทเดียวครับพี่น้องครับ <laughs> มีคนเดียวที่ให้เงินเราจริงๆไม่ใช่เงินของแกแต่แกมาทำเสื้อขายให้เราคือคุณศักดิ์ชัยกาย
เสียงหัวเราะ
แม่ต้องบอกว่ากำนันวันนี้หัวเราะอร่อยจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาพูดอะไรแล้วไปลงที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยนะ
ลุงกำนันวันนี้ ค่ะ ค่ะ
นะคู่รักคู่แค้นกันเลย
ไม่เบื่อไม่เมากันเลยแหละก่อนหน้านี้อืม
ไม้เบื่อไม้เมากันเลยนะครับ คือจะว่าไปแล้วเนี่ยธุรกิจที่เปิดออกมาเนี่ยนะครับถ้าผมเป็นเจ้าของธุรกิจผมจะขอกำนันเลยว่าผมขอไปแปะโลโก้ผมบนหลังเวทีตอนปราศัยได้ไหม
เป็นผู้สนับสนุนเลยใช่ไหมเอาให้ชัดไปเลยใช่ไหม
เออเพราะว่า คือได้ทั้งภาพพจน์นะคนก็จะโอ้ธุรกิจนี้รักชาติ
เออ ค่ะ
ธุรกิจนี้อยากเห็นบ้านเมืองดีขึ้นนะครับ
อืม
ก็คงต้องติดตามต่อไปแล้วครับว่าจะมีการออกมาปฏิเสธ ยี่สิบสอง รายชื่อนี้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งแล้วกลับ